สวัสดีครับ อ้าว ตอนนี้เรามาทำโจทย์เกี่ยวกับอนุกรม กันอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้น่าสนใจนะครับ เป็นข้อสอบแพท ข้อสอบเก่ามากแล้วล่ะครับ เดี๋ยวขุดขึ้นมาคิดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ น่าสนใจดี อ่ะ โจทย์ให้มานะครับว่า เอ เอ็น มีค่าเท่ากับ เอ่อ หนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ลบด้วยหนึ่งส่วน n กำลังสอง ขณะเดียวกัน บี เอ็น อ่ะ มีค่าเท่ากับหนึ่งลบกับหนึ่งส่วน n ลบกับหนึ่งส่วน n กำลังสอง เมื่อ n เนี่ยเป็นจำนวนนับใดๆ โอเค แล้วก็เขาบอกว่าจงหาค่า n ที่ทำให้ เศษส่วนนะครับ ตัวเศษเนี่ย เอ หนึ่ง คูณ เอ สอง คูณไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงคูณด้วย เอ เอ็น ส่วนด้วย บี สอง คูณ บี สาม บี สี่ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง บี เอ็น อ่ะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด อ่ะ โอเคครับ ทีนี้เราถามว่าค่า n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดูจากตัวโจทย์แล้ว อืม น่าสนใจดีครับ และถ้าทางจะเยอะนะ อืม ไม่เป็นไร เรามีวิธีการทำ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ อ้าว ทีนี้รูปแบบตัวนี้ครูจะใช้วิธีการเขาเรียกว่าอุปนัย จะ จะค่อนข้างจะดูดีกว่า ดูดีที่สุดนะครับ อาจจะก่อนอื่นมาจัดรูปก่อนนิดนึง เนื่องจาก เอ เอ็น เนี่ยค่อนข้างยุ่งยากเลย จาก เอ เอ็น จากตัวโจทย์เลยนะ อ่ะ ตัวโจทย์นะครับ ครูคิดมาเลย หาคอรนอตัวส่วนก่อน คือจัดการเป็นอย่างนี้ ทำให้มันเป็นตัวเดียวกันก็ได้เป็น n ลบด้วยหนึ่ง โอเค ทั้งหมดส่วนด้วย n กำลังสอง ขณะเดียวกัน อ่ะ บี เอ็น บ้าง บี เอ็น ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็จะได้เป็น n กำลังสองลบกับ n ลบด้วยหนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วย n กำลังสอง ทีนี้มันมีหลักการตรงนี้นิดนึง ตัวที่เราต้องเอามาทำก็คือว่าเดี๋ยวเราจับด้วย เขาเรียกว่า เอ เอ็น ส่วนด้วย บี เอ็น ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตัวส่วนมันตัดทิ้งหมด ตัดกันทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิด เออ เราก็ประหยัดเรื่องรูปแบบการคิดไปได้นิดนึง โอเค อ่ะ ทีนี้ครูใช้วิธีการอุปนัยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงที่ A ก่อนดีกว่า โจทย์มันให้เป็น เอ สอง เอ สาม คูณไปเรื่อยๆใช่ไหม งั้นครูแทนเลย เอ สอง แสดงว่าเราแทน n เท่ากับสองใช่ไหมครับ ลองคิดคร่าวๆดูก่อน ก็เป็น สี่บวกกับสองลบหนึ่งถูกไหม ได้เท่าไหร่ครับ ได้ห้า โอเค เอ สาม บ้าง อ่ะ เอ สาม ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ เก้า บวกกับสามลบหนึ่ง เท่าไหร่ครับ ได้สิบเอ็ด เอ สี่ อ่ะ เอ สี่ ก็กลายเป็น สิบหก บวกกับสี่ลบหนึ่ง เอาได้สิบเก้า เอ เราดูความสัมพันธ์ระหว่าง ห้า สิบเอ็ด สิบเก้า ด้วยเนาะ มันเป็นยังไง เอ ห้า บ้าง เอ ห้า ยี่สิบห้า บวกห้าลบหนึ่ง อันนี้ ยี่สิบเก้า อ๋อ เอาแค่นี้พอก่อน อันนี้บวกด้วยหกใช่ไหมครับ อันนี้บวกด้วยหกนะ อันนี้บวกด้วยแปด อันนี้บวกด้วยสิบอืม ถ้าเป็นลำดับนี้ รู้สึกว่าจะกลายเป็นเลขกำลังสอง เออเออะไรผลบวก เอส เอ็น จะกลายเป็นกำลังสอง โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แล้วก็จากไอ้ตรงนี้เออครูลืมบอกไป ตอนที่ครูดูโจทย์ครั้งแรก หนึ่งสามสามหนึ่ง ครูมองเป็นเขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์ของบททวินามอ่ะ อืม เป็นกำลังสามสมบูรณ์ นะครับ ครูก็เลยมองเป็นนี่ สิบเอ็ด ยกกำลังสาม เออ คิดไว้ในใจไว้ก่อน เผื่อต้องใช้ หรือไม่อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ ไม่เป็นไร เก็บไว้ เก็บไว้ อ่ะ ทีนี้มาหาที่ บี เอ็น กันก่อนนะ B เอ้ย บี เอ็น บี เอ็น เดี๋ยวครูเขียนไงดีอ่ะ บี เอ็น บี สอง เริ่มที่ บี สอง นะครับ บี สอง ก็จะกลายเป็น สี่ นะครับ ลบสอง ลบด้วยหนึ่งอ่ะ มีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าเป็นหนึ่ง บี สาม ก็ได้ไปเท่าไหร่ เก้า ลบสาม ลบหนึ่ง โอเค ได้ห้า บี สี่ บี สี่ ได้ สิบหก ลบสี่ ลบหนึ่ง เท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ด เอ๊ะ เริ่มเห็นอะไรบางอย่าง บี ห้า อีกสักตัวสิ ยี่สิบห้า ลบสี่ ลบหนึ่ง โอเค ได้เท่าไหร่ ได้ สิบเก้า เออ กูคิดไว้ก่อนแล้วจริงๆแล้วล่ะ เออ เขียนผิด อ้าว โอเค เริ่มเห็นอะไรบางอย่างละ เอ๊ะ นี่มันเป็นอะไรเนี่ย ห้าไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดไปสิบเก้า สิบเก้าไปยี่สิบเก้า ห้าไปสิบเอ็ด ไปสิบเก้า ต่อไปยี่สิบเก้า ชัวร์แน่นอนนะ เอาละ เอาละ เริ่มมองความสัมพันธ์ออกแล้วครับ อ้าว ทีนี้เราลองเข้ามาแทนในตัวโจทย์ดูสิ อ่ะ แทนในที่โจทย์มันบอกดู แทนใน โจทย์กำหนด อ่ะ ขึ้นไปดูนิดนึงนะครับ อ่า โจทย์มาให้ตรงนี้มาใช่ไหม โอเค ไปเรื่อยๆ งั้นครูแทนค่าไปเลย กลายเป็น ห้า คูณด้วย สิบเอ็ด คูณด้วย สิบเก้า คูณด้วย ยี่สิบเก้า คูณไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคูณด้วยเท่าไหร่ครับ n กำลังสอง บวกกับ n ลบหนึ่ง ไม่ต้องส่วนด้วย n กำลังสองละ เพราะว่าเดี๋ยวมันตัดกันนะ คุณไม่เอามาคิดนะ ส่วนที่ บี สอง บ้าง บี สอง เท่าไหร่ครับ หนึ่ง อ่ะ ห้า ต่อไป สิบเอ็ด ต่อไป สิบเก้า แล้วก็ต่อไปก็ ยี่สิบเก้า อะไรนั่นแหละ แล้วก็ อ้อ อ้อ เดี๋ยว พอคูณตรงนี้เสร็จปุ๊บ คูณตรงนี้กลายเป็น n กำลังสองลบ n ลบหนึ่ง อ่ะ โอเค มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด อ่า เราจะสังเกตเห็นได้มันตัดกันได้ถูกไหมครับ ตัดเยื้องด้วยนะ ตัดตรงนี้เยื้องไป โอเค เยื้องไป เยื้องไป เพราะฉะนั้นถ้าคิดเป็นตัวหลักเนี่ย ปึ๊บ หลักแรกจะเหลือตัวล่าง หลักที่สองไม่เหลือ หลักที่สามไม่เหลือ ตัดหมดเลย ตรงนี้ตัดตัด ตรงนี้ก็ตัดกับตัวต่อไป เพราะฉะนั้น ตัวก่อนเนี่ย ตัวข้างบนเนี่ย ตัวก่อนนี้ก็ต้องตัดกับตัวข้างล่างด้วย ถูกไหมครับ อ่า ตัดไป เพราะฉะนั้นมันเหลือแค่นี้จบละ แค่สมการปกติเลย n กำลังสองบวกกับ n ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง อ่า นี่เอง เพราะฉะนั้นเราหาค่า n ได้อย่างทีนี้ได้แล้วนะครับผม อ่ามาดูซิเราจะทำยังไงกันอ่าแทนเลย n กำลังสองบวกกับ n เอาย้ายก่อนดีกว่าเป็นลบด้วย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง มีค่าเท่ากับศูนย์ อันนี้หนัก ต้องใจเย็นๆค่อยๆคิด เลขสองตัวคูณกันได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง แล้วลบกันได้หนึ่งก็คือ สามสิบเจ็ด กับ สามสิบหก นั่นเองนะครับครูคิดไว้แล้ว อ่ะอันนี้ก็ต้องเป็นบวก อันนี้ก็ต้องเป็นลบ เพราะฉะนั้นได้ค่า n เป็นลบ สามสิบเจ็ด กับ สามสิบหก จบแล้ว n มีค่าเป็นเลขบวก เพราะฉะนั้นตอบแล้ว n เท่ากับ สามสิบ นั่นเอง อ่า ได้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ